Mitsubishi นะครับ Pajero Sport รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเครื่อง 2005 4 Wheel ครับ เป็น 4 Full Time บวก 4 Part Time ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับพิกัดนี่ 178 แรงม้านะครับ 178 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อก 2.5 ลิตรนะครับหรือประมาณ 2,477 ซีซีนะครับประมาณนั้นนะครับ มีคันเกียร์ 4 Wheel นะครับทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ4 Full Time นะครับ แล้วก็ 4 Part Time นะครับ ตำแหน่งแรกที่ใช้ก็คือขับเคลื่อน 2 ล้อหลังเป็นสถานการณ์ปกตินะครับแล้วก็ถ้าขึ้นเขาลงเขานะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้ 4 Full Time แบบไม่ล็อกเพลากลางได้นะครับซึ่งเป็นความพิเศษ รถยนต์ยี่ห้ออื่นไม่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ระบบขับเคลื่อนรุ่นนี้นะครับ Mitsubishi เรียกว่า SS4 นะครับเวอร์ชันแรกนะครับ SSS4 นะครับแล้วก็เป็นขีดเดียวนะครับก็เป็นเวอร์ชันแรกปัจจุบันนี้ Mitsubishi ก็ต่อยอดมาเป็น SS4 เวอร์ชัน2นะครับก็ยังคง 4 Full Time แล้วก็ 4 Part Time นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆนะครับปัจจุบันรุ่นแรกๆนี้ก็จะไม่มีในเรื่องของเสถียรภาพการทรงตัวมาให้นะครับแล้วก็ไม่มี traction control นะครับไม่มี diff lock นะครับเฟืองท้ายก็ไม่มี limited slip นะครับพูดง่ายๆนะครับ ต้องสู้ออฟโรดแบบ อิสระ นะครับแบบล้ออิสระนั่นเอง คู่แข่งของมันนะครับในท้องตลาดนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับถ้า หลักๆก็มีอยู่ 2 รุ่นนะที่แข่งกันนะครับ Toyota Fortuner รุ่น 4 Full Time นั่นเองนะครับแต่ Toyota ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อน 2 ล้อหลังได้นะครับทำให้หลายๆท่านอาจจะบอกว่ามันสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ Mitsubishi ก็เลยได้เปรียบกว่าทรงรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นทรงที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับไม่ป่องเกินไปนะครับแล้วก็มีมิติยาวนะครับก็เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยม ที่บางคนชื่นชอบนะครับแล้วก็คงฟังก์ชันเบาะเนี่ยฟังก์ชันพับในการปรับเอนอะไรต่างๆได้หลากหลายรูปแบบนะครับ จริงอยู่ครับมันไม่มีในเรื่องของ diff ลง diff lock หรืออาวุธ traction control มาให้นะครับไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะ ซื้อใส่เองได้นะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางนะครับขาขึ้นนะครับขาขึ้นดอยอย่างนี้ไอ้ลงนะครับเส้นทางลงนะครับถ้าขาขึ้นนี้พูดตรงๆนะครับ ถ้ามาแบบนี้ลำบากนะครับมาลำบากถ้าใช้เป็นขาขึ้นนะอันนี้เป็นขาลงนะครับขาลงก็ ไม่มีปัญหานะครับลูด ลงลูดไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับเดี๋ยวดูช่วงดูตอนท้ายๆคลิปนิดหนึ่งนะครับจะมีช่วงขาขึ้นนิดหนึ่งซึ่งมีล้อฟรีอยู่นะครับช่วงนั้นจะเห็นว่า พอมันแขวนปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็เจาะแล้วก็ต้องแทงลายใหม่นะครับ
ขวาหน่อยขวาหน่อย มาตรงมา เยี่ยม เยี่ยมมาตรงมาตรงมา ตรงมาเลย ตรงมา ตรงมา
ไปกับพี่แล้วใช่ไหมเนี่ยใครบอกมาเนี่ย
เยี่ยม
เอ๊ะบันไดรอดพอดี
โอเคโอเค
แม่มา
เด็กเบรกอ่ะ เด็กตรงมาเลย
นี่แหละครับจังหวะนี้นะครับถ้าเป็นรถไม่มีอาวุธนะครับก็จะมีลักษณะนะครับล้อฟรีนะครับเมื่อเจอเนินแขวนทะแยงขึ้นมานะครับทางแก้ก็ต้อง
ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยตรงๆเลย ถอยตรงๆแล้วก็เทคขึ้นมาเทคเดียว
ถอยนะครับเทคแรงขึ้นนะครับหรือเปลี่ยนลายใหม่ครับ
โอเคโอเค เร่งจ้า ไปเลยไปเลยไป
สนับสนุนโดยมิตซูแสงชัยผู้แทนจำหน่ายและศูนย์บริการรถยนต์ mitsubishi จังหวัดเชียงใหม่โทร 053 447 888 053 262 555 ถามเฮียเสกนะครับวันนี้เฮียเสกมากับ Pajero นะครับคันนี้
<laughs> ครับผม
เป็นไงครับวันนี้
ก็เอาเรื่อง <laughs> ครับ
เอาเรื่องใช่ไหมครับวันนี้ ได้ลองขาลงแล้วยังไม่ได้ลองขาขึ้น
ใช่ครับ
คันนี้มันยังไม่มีอาวุธ นะครับเฮียเสกเปิดร้านยางชื่ออะไรครับ
เซกลอซิ่งครับ
เสกลอซิ่งอยู่แถว
บ้านท่อ
บ้านท่อนะครับก็เชียงใหม่บ้านท่อก็อยู่แถวป่าตันอีก
ครับ
นะครับก็อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
นะครับแถวๆในเมืองเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
ทางวันนี้ถ้าไว้กลับมาแก้ตัวไหมขาขึ้น
มาแน่นอน
มาไหม มาแน่นอนนะ
<laughs> มาแน่นอน
โอเคครับวันนี้ก็มากัน5คันนะครับผมเองก็บาดเจ็บ แหนบขาดทั้งสองข้างเลยนะครับไปเดี๋ยวเรา
ได้หนึ่งแผลครับได้หนึ่งแผล
ได้หนึ่งแผลอันนี้อ๋อบุบด้วยบุบด้วย
<laughs> ได้หนึ่งแผล
บุบด้วยนะครับแม็กสวยแม็กสวยแม็กของอะไรครับ
ของคอสมิกครับ
พลาสติกนะครับ
ครับผม
ออฟเซ็ตสวยทีเดียวขอบลึกเขาเรียกขอบลึกใช่ไหมอย่างนี้
ครับผม
นะครับขอบลึก16ใช่ไหมวงเท่าไหร่อันนี้
ชุดนี้อยู่ประมาณ10,000ต้นๆครับ
โอ้แสดงว่าเป็นแม็ก
ชุดละ
ชุดละนะ
ครับ
อ๋อสี่เส้นหมื่นประมาณเท่าไหร่
อยู่ประมาณ13,000ครับ
13,000ใช้ได้นะเพราะว่า ขอบลึกนะขอบลึกแล้วก็
มัน
ออฟ -15
เสร็จ -15
-15ปกติมันแม็กมันลบ10
-0
0
-0โดยมาก
10 -10แล้วก็ -15 -15ไม่ค่อยเจอแต่ก็โอเคนะล้นนะ ใส่2 6 5
26575
7 5 R16 รีโวใส่ไม่ได้ร่วมสนับสนุนช่องบก.วิเชษฐ์
ต้อง
YouTube WC TV Online เลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสื้อยืดหมวกสติ๊กเกอร์ 4x4 ราคาย่อมเยา Line ID @BMU5647Z.